พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ หรือกพช.ครั้งที่ 5/2559 ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล โดยมีพลอากาศเอกประจินจันตอง รองนายกรัฐมนตรีพลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางอัชกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในที่ประชุมนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องพลังงานมีความสำคัญกับทุกคนทั้งในปัจจุบันและอนาคตโดยเบื้องต้นได้มอบแนวทางการพัฒนาประเทศและการเพิ่มศักยภาพในการผลิตพลังงานที่จะต้องมีการวิจัยและจัดหาพลังงานควบคู่กับการพัฒนาประเทศไปสู่ Thailand 4.0 และโครงการพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC แต่จะต้องคำนึงถึงการสร้างความเข้าใจกับสังคมและคนในพื้นที่เพื่อแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งในเรื่องนี้ร่วมกันด้วย และภายหลังจากการประชุมครับพลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแถลงผลการประชุมว่ากระทรวงพลังงานได้รายงานความคืบหน้าโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ 800 เมกะวัตต์ที่อยู่ในระหว่างการชะลอโครงการและให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.สำรวจความเห็นของประชาชนในพื้นที่กระบี่ว่ามีความต้องการหรือไม่จากนั้นกระทรวงจะเสนอต่อที่ประชุมกพช.ครั้งต่อไปให้ตัดสินใจว่าเดินหน้าโครงการนี้หรือไม่ซึ่งหากไม่สามารถเดินหน้าโรงไฟฟ้าถ่านหินได้กระทรวงก็มีแผนสำรองคือจะเดินหน้าโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติและนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG แทนแต่อยากให้เข้าใจว่าค่าไฟจะแพงกว่าถ่านหินแน่นอนและอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องราคาของ LNG ในตลาดโลกด้วย
กับหลายๆท่านว่า เรามีหน้าที่บริหารงานตามแผนที่กำหนดเพราะฉะนั้นผมเป็นผู้บริหารผมก็ต้องทำงานตามแผนนะครับจะให้ผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็คงไม่ได้นะถ้ามีการเปลี่ยนก็มีการเปลี่ยนแผนระดับกพช.ต้องอนุมัติแผนใหม่ นั้นตรงนี้ จริงๆแล้วไม่ต้องมีพรรคไหนหรือไม่ต้องมีผู้ใดมาบอกหรอกเราก็เตรียมการอยู่แล้วว่าถ้าสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินไม่ได้ประชาชนไม่ยอมรับหรือว่าประชาชนไม่เข้าใจแล้วก็ ไม่ยินดีที่เราสร้างเนี่ย เราก็ต้องมีการปรับเชื้อเพลิงใหม่อาจจะเป็นเชื้อเพลิงจากก๊าซธรรมชาติหรือจากอะไรก็แล้วแต่นะก็ต้องมีการดำเนินการซึ่งมีแผนรองรับอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามาถึงจุดที่อย่างที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับดังนั้นนี้มันอยู่ที่มีการ เขาเรียกสอบถามข้อมูลอยู่ว่าประชาชนไม่ต้องการจริงหรือแค่นั้นเองนะครับและเมื่อถึงเวลานั้นถ้าคำตอบต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับโดยเราเปลี่ยนของเราเองได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ในปีหน้าเนี่ยถ้าเราไม่สร้างโรงไฟฟ้าใหม่ นะครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้าภาคใต้ก็จะเกิดวิกฤตแน่